กำลังนั่งทำงานอยู่ดีๆ เลยนะครับ สมาธิกำลังมาเต็มที่เลย แต่แบบ อยู่ๆ ก็เหมือนมีอะไรมาสะกิดให้เราต้องเอื้อมมือไปหยิบมือถือขึ้นมาดู
อืม เข้าใจเลยค่ะ ทั้งที่เพิ่งวางไปแท้
ใช่ครับ หรือบางทีแค่เสียงติ๊งเบาๆ เนี่ย ก็พาเราหลุดไปไกลลิบเลย บทความที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ชื่อหลุดโฟกัสเพราะแจ้งเตือน ผมว่านะอ่านชื่อก็น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยแหละครับ
ๆ โดนมากๆค่ะ
วันนี้เราจะมาลองกันดูหน่อยครับว่าไอ้เจ้าเสียงเตือนเล็ก ๆ เนี่ยทำไมมันถึงแบบมีพลังทำลายล้างสมาธิเราได้ขนาดนี้
มันเป็นแค่ความเคยชิน หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิครับ แล้วไอ้ที่เราชอบบอกตัวเองว่าโอ๊ยขออีกแป๊บเดียว 10 นาทีเนี่ยทำไมมันกลายเป็นครึ่งชั่วโมงหรือบางทีนานกว่านั้นได้ตลอดเลย
คำถามยอดฮิตเลยนะคะเนี่ย
ลองมาหาคำตอบจากบทความนี้กันครับ น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
คือในบทความนี้เขาเล่าอาการได้แบบเห็นภาพชัดมากเลยนะกำลังพิมพ์งานอยู่ดีๆ ใช่ไหมครับ ตาก็เหลือบไปเห็น notification แวบขึ้นมาหน่อยเดียว
แค่นั้นแหละค่ะ
เท่านั้นแหละคำถามในหัวนี่มารัวๆเลย ใครไลค์รูปเรานะ เอ๊ะมีใครส่งข้อความมาหรือเปล่า Story IG มีอะไรใหม่ไหม
อืม
รู้ตัวอีกทีอะเวลาหายไปไหนแล้วเนี่ย เหมือนโดนวาร์ปไปเลย ใครเป็นแบบนี้บ่อยๆบ้างครับเนี่ย
หัวเราะเบาๆอะค่ะ <laughs> เป็นกันเยอะค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่บทความนี้ชวนให้คิดต่อก็น่าสนใจนะคะ เขาตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราติดโซเชียลหรือเป็นคนวอกแวกง่ายนะ
เอ้าเหรอครับ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังใช้มันเป็นกลไกหลีกหนี
หนีอะไรครับ
อาจจะหนีความรู้สึกว่างานตรงหน้ามันยากจัง มันน่าเบื่อ หรือบางทีก็หนีความรู้สึกแบบเคว้งเคว้งท้อท้อๆไม่มั่นคง อะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋อ
การไถฟีดไปเรื่อยๆ เนี่ย มันเหมือนสมองเราหาอะไรกระตุ้นง่าย ๆ ที่ให้ความสุขความพอใจได้แบบทันที มากลบความรู้สึกซับซ้อนพวกนั้นไปชั่วคราว
จริงด้วยฮะ แล้วบทความเขาก็ถามต่ออีกนะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่ จากการเช็คแจ้งเตือนพวกนั้น
อืมคำถามสำคัญเลยค่ะ
เขาบอกว่าบางทีมันอาจจะลึกกว่าแค่ เออ อยากรู้ว่าใครทักใครไลค์แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังมองหาความรู้สึกว่า มีคนเห็นเรานะ เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะ อะไรแบบนั้นอยู่ลึกๆ หรือเปล่าครับ
เหมือนต้องการการยอมรับเล็ก ๆ น้อย
ใช่ใช่ใช่เหมือนเป็นการเช็คสถานะทางสังคม ไกลๆ ผ่านยอดไลค์คอมเมนต์อะไรพวกนี้
ๆ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะบทความเขาเสนอแนวคิดที่แบบทรงพลังมากว่าไอ้ความรู้สึกดีๆ
ครับ
หรือการยอมรับที่เรามองหาจากข้างนอกน่ะ
ครับ
จริง ๆ แล้วเราสร้างมันขึ้นมาให้ตัวเองได้นะ
จากข้างในตัวเราเองเลย
ไม่ต้องรอแจ้งเตือน ไม่ต้องรอใครมากดไลค์เลย กุญแจสำคัญก็คือการหันกลับมาใส่ใจตัวเอง จริง ๆ แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่เราอยากจะภูมิใจกับมันให้สำเร็จ
อ๋อ
ค่ะ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม การที่เราได้ทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเองนี่แหละ ที่บทความบอกว่ามันให้ความรู้สึกเติมเต็มที่แบบยั่งยืนกว่าเยอะเลย
เข้าใจแล้วครับ แล้ววิธีที่เขาแนะนำให้เริ่มนี่ก็ง่ายมากเลยนะ คือให้ลองปิดมือถือไปเลย 10 นาที
แค่ 10 นาที
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนนิดเดียวนะ แต่เขาบอกว่าแค่ 10 นาทีที่เราได้แบบโฟกัสเต็มๆกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หรือแม้แต่กับลมหายใจตัวเองเนี่ย
อืม
มันอาจจะช่วยแบบเหมือนกดปุ่ม pause วงจรความเคยชินเดิมๆของเรา แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมูดของวันนั้นไปได้เลยนะ เฮ้ย น่าลองดูเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ การได้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันแม้จะแค่แป๊บเดียวนะคะ มันเหมือนเราได้ดึงสติ ดึงอำนาจควบคุมกลับมาที่เรา
จริงด้วย
แล้วพอเราทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จใน 10 นาทีนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ อย่างตอบอีเมลสำคัญให้เสร็จหนึ่งฉบับ หรืออ่านหนังสือที่อยากอ่านได้สองหน้า
ครับ
ความรู้สึกข้างในที่มันบอกว่า เฮ้ย เราทำได้นี่หว่า
อืม
เนี่ยแหละค่ะ มันคือรางวัลที่ดีที่สุด เป็น validation ที่มาจากข้างในจริง ๆ บทความเขาย้ำเลยว่าความรู้สึกแบบเนี้ยมันมั่นคงแล้วก็อิ่มใจกว่าการรอการยอมรับจากโลกดิจิทัลมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นมาเลยครับเนี่ย
ดีจังเลยค่ะ
งั้นสรุปง่ายๆจากบทความนี้ก็คือไอการที่เราหลุดโฟกัสไปกับแจ้งเตือนง่ายๆเนี่ย มันอาจจะมีอะไรลึกซึ้งกว่าที่เราคิดซ่อนอยู่
อาจจะเป็นสัญญาณว่าใจเรากำลังต้องการการดูแลหรือกำลังใจอยู่ก็ได้
ใช่ครับ แล้วการดึงตัวเองกลับมาก็เริ่มได้ง่าย ๆ เลย แค่ลองพักจากหน้าจอ ให้เวลากับตัวเองจริง ๆ จังๆ สัก 10 นาที
ค่ะ แล้วพอเราทำสิ่งเล็ก ๆสำเร็จได้ด้วยตัวเอง มันก็จะเกิดความรู้สึกดีๆ จากข้างในขึ้นมา
ครับผม